เรากำลังไปหาคุณจรนะคะ ช่วงฤดูในการตัดต้นไม้นะคะ เพื่อไปทำเป็นท่อนไม้ในการเพาะเห็ดเนาะก็ช่วงนี้แหละค่ะ โอ้ <laughs> ว้าว Good job.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกานะคะ วันนี้นะคะแจงจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาดูต้นไม้นะคะ ที่เราได้ตัดเพื่อที่จะเตรียมขอนไม้นะคะ ในการเพาะเห็ดชิตาเกะเนาะหรือว่าเห็ดหอมญี่ปุ่นนะคะค่ะพี่ๆเพื่อนขาคลิปนี้แจงอัดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ Hello friends, we are gonna show you about the tree that we shoot for growing shiitake mushroom. Yeah, let's enjoy and take a look with me guys. Follow me please. <laughs> เพื่อนๆคะต้นไม้ที่เห็นเนี่ยที่เราตัดเนี่ยชื่อว่าต้น Cottonwood นะคะ Cottonwood เนี่ยถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกว่าต้นงิ้วฝรั่งนะคะแจงต้องขอโทษทีนะคะที่มีคลิปหนึ่งที่แจงทำคลิปเกี่ยวกับว่าต้นไม้ที่เห็ดชิตาเกะชอบเกิดนะคะ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยแจงก็ได้พูดถึงต้น Paper Birch นะคะ ซึ่งเราก็ได้ข้อมูลจากอาจารย์ที่เราไปอบรมด้วยนะคะ เราก็ส่งรูปต่างๆว่าจะเป็นลำต้นเป็นดอกตูมอะไรไปให้เขา เขาก็เลยส่งอีเมลมาบอกว่าน่าจะเป็นต้น Paper Birch นะคะ แต่ว่าคุณสามีของแจงเขายังคาใจนะคะ เขาเขายังสงสัยอยู่ เพราะว่าเขาเคยเห็นต้น Paper Birch เนี่ย มันจะมีลักษณะของกาบนะคะ กาบมันจะลอกออกมา กาบไม้มันจะลอกออกมาเหมือนกับกระดาษนะคะ เขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยคุยกับอาจารย์ที่เราไปอบรมอีกครั้งนะคะ คุณสามีของแจงหรือคุณจอนเขาก็ว่าฉันคิดว่าต้นที่พวกฉันตัดไปน่าจะเป็นต้น cottonwood หรือว่า ต้นงิ้วฝรั่งนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยได้ข้อสรุปว่าอาจารย์เขาก็ขอโทษมามันก็ไม่เป็นไร มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหมคะ อืม นั่นแหละ ก็เลยได้ข้อสรุปว่าเราตัดต้นงิ้วฝรั่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ ตามที่แจงทราบมานะคะ มหาวิทยาลัยวอชิงตันเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดจากคนญี่ปุ่นล่ะค่ะ เขาก็ได้บินไปที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำการศึกษาเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดจากคนญี่ปุ่นโดยตรงนะคะ ซึ่งใช้เวลาอู้ค่อนข้างนานนะคะ นั่นแหละเขาก็ได้นำความรู้กลับมาที่อเมริกาค่ะ การเพาะเห็ดชิตาเกะเนี่ยเขาจะมีรายชื่อของต้นไม้ที่สามารถเพาะเห็ดได้ และก็รายชื่อของต้นไม้ที่ห้ามเอามาเพาะเห็ดชิตาเกะนะคะ และต้นงิ้วฝรั่งเนี่ยก็ไม่มีชื่ออในทั้งสองรายการที่พูดมานะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นการทดลองของเราหมายถึงว่าของแจงกับคุณสามีนะคะ ว่าถ้าเอาต้นงิ้วฝรั่งเนี่ยซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งมาเพาะเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเราได้ตัดแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะ เราได้เตรียมท่อนเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าเพาะไปแล้วมันเกิดเนี่ยมันก็เป็นผลดีใช่ไหมคะ เราก็จะได้ไปบอกเขาไปบอกต่อนะคะ เพื่อที่ทางมหาวิทยาลัยทางอาจารย์ที่เราไปอบรมด้วยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาความรู้เนี่ยไปแนะนำคนอื่นได้ แต่ถ้าเห็ดเพาะแล้วมันไม่เกิดก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอะไรเราก็สามารถตามหาต้น Red Alder กันค่ะ ในป่าของแจงมีต้น Red Alder นะคะ แต่เขาอยู่ลึกค่ะ เวลาถ้าหากเราตัดแล้วเนี่ยมันจะขนออกมาลำบากค่ะ แต่ตามเทรลที่แจงไปเดินออกกำลังกายเนี่ย แจงเจอต้น Red Alder นะคะ มีนะคะ
อ้าว คุณจรกลับไปที่บ้านแล้วนะคะ อืม ส่วนขอนไม้เราที่เราตัดมาแล้วนะพี่เพื่อนจ๋าเราก็จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ สี่อาทิตย์เนาะเพื่อที่ให้เนื้อไม้เขาแห้งนะคะ ตอนนี้ต้นไม้เนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเขาตายเนาะนะคะ เขาไม่รู้ตัวนะ <laughs> ประมาณสี่อาทิตย์เด้อพี่น้อง เขาจังสิฮู้ว่าเขาตายเด้อค่ะ เนื้อไม้จังสิแห้งสนิทเด้อค่ะ นั่นล่ะ แล้วบัดนี้ก็อ่า เอาเห็ดมาเพาะใส่ค่ะ เห็ดอันหอมญี่ปุ่นหรือว่าเห็ดชิทาเกะนะคะ เขาก็สินี่ล่ะ มากินขอนไม้นี่ล่ะค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ไปกลับบ้านกันค่ะ จ้า
เอาละค่ะพี่ๆเพื่อนขาแจงก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ในวันที่มีแดดท้องฟ้าสวยมากเลย แล้วก็เห็นภูเขาเรนเนียที่ปกคลุมด้วยหิมะนะคะ บอกเลยว่ายอดเขานี่หิมะยังเต็มนะคะ ตอนนี้เขาก็ปิดเขาไม่ให้คนขึ้นไปนะคะภูเขาเรนเนียเนี่ยเขาจะเปิดเป็นช่วงนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋าเพื่อให้คนขึ้นไปเที่ยวเนาะแต่ช่วงนี้ไปไม่ได้ค่ะหิมะมันเยอะ เอาละค่ะ แจงจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตัดภาพ ไปที่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็เป็นการเกริ่นเกี่ยวกับขั้นตอนในการเพาะเห็ดชิตาเกะนะคะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยแจงก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆลุยนะคะทำการเพาะเห็ดชิตาเกะนะ เอาละค่ะ มาชมกันไปกับแจงนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่าในอเมริกาจ้า ที่นี่นะคะ รัฐวอชิงตันนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ค่ะ วันนี้นะ แจงกับคุณสามีเราจะทำการ อ่า inoculate ก็คือการ อ่า ฉีดเชื้อเห็ดชิทาเกะค่ะ เข้าไปในขอนไม้นะคะ เดี๋ยวแจงจะพาไปดูขั้นตอนการทำต่างๆนะคะ แต่ตอนนี้ขออวดตรงนี้ก่อน <laughs> พี่ๆเพื่อนจ๋าที่เห็นนี่คือ ต้นเดฟเบลนะคะ ที่แจงเอามาทดลองปลูกนะคะ เพื่อที่จะให้ที่นี่มันมันน่าอยู่ขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาเรียกว่าอะไร ใช่ ใช่ที่เขาเรียกว่าดอกดารารัตน์ไหมคะ แจงก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่พี่เพื่อนค่ะ เห็นว่านะคะ ข้างกล่องเขาบอกว่าน้องกวางไม่กินเนาะ ก็ <laughs> แล้วก็เราก็ไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมที่อินเทอร์เน็ตนะคะ เขาก็บอกว่าน้องกวางไม่กินว่าซานพี่น้อง ปลูกได้บ่พอสามมื้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดูล่ะ จัดการแล้วแต่ว่าเขาคงรู้ว่ามันรสชาติไม่อร่อยนะคะ เขาก็เลยกิน กินไปสองต้น แต่ว่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรมาขโมยเอาแต่ดอกไปนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋าเห็นไหม เนี่ย อันนี้เขาบานหลายวันแล้วนะคะ เรากะว่าปีหน้าเราก็จะขยายนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า ขยายไป ไปตรงนู้นด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงสปริงแจงก็จะ นี่นะคะทำความสะอาดตรงนู้นให้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะขนกิ่งหมกกิ่งไม้อะไรออกไปนะคะแล้วก็จะทำการ ปลูกหญ้ากับดอกไม้ค่ะนี่ตรงนี้เลยนะคะ มันรกมากเลยพี่ๆเพื่อนจ๋าเราก็ ตั้งใจจะไปทำไปถึงนู่นล่ะค่ะนู่นเลยตรงนี้เป็นถัง โพเพนนะคะก็เป็นก๊าซหุงต้มเนาะ โพเพนนะคะ นี่นะคะ เราจะทำให้มันสะอาดสะอาดแล้วก็จะปลูกปลูกดอกไม้แถวนี้แหละค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะ เอา นี่ คุณจรจะทำอะไรเอ่ยเขาจะย้าย ย้ายรถออกมานะคะพี่ๆค่ะเห็นไหมเพราะว่าเราจะทำการเอ่อ เพาะเห็ดนะคะ เพาะเห็ดข้างในอ่าโรงเก็บของเนาะข้างนอกอากาศมันหนาวค่ะสปริงแล้วนะคะแต่ว่ามันยังหนาวนะพี่ๆเพื่อนจ๋า เอ๊ะหรือว่าเขาจะ ไปขนเอา ขอนไม้นะ <laughs> นะคะเอาละค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า ตรง ตรงนั้นที่เป็นเนี่ยค่ะ ที่มี เอ่อ เศษไม้นะคะ นะคะเราก็จะปลูกดอก เดฟเฟอร์เบลนะคะแต่ว่าเราคิดว่า เราจะหารั้วนะคะหารั้วมาถ้าปลูกเราจะต้องหารั้วมาล้อมนะคะดูก่อนนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องทำรั้วนะคะมันจะทำไหวไหมนะคะอืมเพราะว่าแจงอยากจะ เห็นดอกไม้สวยๆบริเวณนี้นะคะนั่นแหละค่ะขนาด ลองเอามาปลูกน้องกวางยังกินเลยพี่ๆเพื่อนจ๋าแต่เขารู้แหละว่ามันไม่อร่อยแล้วก็เป็นพิษต่อเขานะคะ ดอกเดฟเฟอร์เบลนี่มีพิษต่อน้องกวางนะคะ เอาละค่ะแจงเข้าไป ทำการช่วยคุณจรเพาะเห็ดนะคะ เขากำลังขน ขอนไม้ค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า นี่ พระเอก พระเอกพระเอก นี่นะคะ เราจะทำกันในนี้เลยนะ แต่ก่อนคุณจรก็นี่แหละค่ะเขาก็ทำเขาก็ทำชั้นสองเป็นออฟฟิศทำงานเขานะคะเพราะว่าแต่ก่อนเราก็อยู่รถบ้านเนาะ นี่นะคะ รถบ้านของเราก็ตั้งอยู่ตรงนี้แหละค่ะตรงที่ หลังไอ้ ม้านั่งนะคะ เอาละค่ะแจงเดี๋ยวแจงจะทำขั้นตอนต่างๆให้ดูนะคะ แล้วเจอกันใน โรงเก็บของนะคะ
เอาละค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋าแจงสาวบ้านป่าจะปิดคลิปแล้วนะ แจงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการสนับสนุนจากท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ มีความสุขความเจริญนะคะ แคล้วคลาดจากภัยพิบัติอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ด้วยรักและขอบคุณนะคะ Thank you all for watching, my friends. Thank you so much. Love you always, guys. Take care. Bye. See you next time. แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ